โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้มาเล่น Ghost ของแมทเกมนะครับ สร้างเล่นเองนะ นี่ เราเอาปืนบอมมาเล่นกันครับ เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเหมือนเห็นแวบๆนี่เราเอาพวกอาวุธพิเศษมาเล่นอย่างเดียวกันเลยครับ แล้วก็จำกัดของแบบถอดของ ของวิ่งแค่5เท่านั้นครับ แล้วก็ใช้นี่เล่นด้วยเนี่ย แบบขวัญตัวเก่าตัวแก่ สวยงาม แล้วบีบีเก็บไปได้1
เกือบตุยแล้ว
<laughs> ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืม
จังหวะนี้
กดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
ชุดไม่เนี่ย เอ้าไม่
อุ๊บซี
นะ
ได้ดี่มาก
อ้าว
มีคนเป็น
จบเฉย
อุ๊บซี่
อย่าขยับ
อีเวนต์เดอะเนตเอา
ไปแล้ว
เชื่อ แรก
เราจะฟันใครได้ไหมเนี่ย เรายิ่ง skill มีดแบบไม่
กูอยากชอบเนี่ยแหละสิ่งที่ฉันอยากเห็นแหละ
ได้เรื่องอยู่เลย เราจะโดนแก้ทางได้ง่ายครับเพราะเราชอบวิ่งขึ้นมาข้างบน
นี่คือตุยได้เลยนะเพราะเราถอดเกาะเจอบอมรัฐบาลยังไงเราก็ตุย
เราต้องตุยแบบไปพีชีพใส่เขาด้วย
ปาดปาด ปาด
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
แล้ว
โอ้ยโอ้
<laughs>
ทำไมโดนไอ้ทิ้งสองไอ้ทิ้ง
ระเบิดสาดเก็บสอง ไม่นะ
ไม่โดนเลยไม่โดน
ตั้งระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
ดูออกมาอย่างนี้
เขาปาระเบิดไปแล้วใช่ไหม
แม่งเลย สู้ๆค่ะสู้ๆ
เขาเอา M209 ที่ไฟอ่ะเขาไม่นอนอ่ะ ยืนยิงโห
เอ้ยหนู น้องอ๋อมหนูอย่าลืมถอดเกาะด้วยนะเดี๋ยวแมตช์หน้าถอดเกาะด้วยหนูเลาะเกาะมาเต็มเลย เกาะมาเต็มเลย
ทำได้
ไม่
มาสิ
ดีมาก
ต้องทำอะไร ให้เพื่อนเล่น
ถอดเกาะด้วยลูก เกาะมันน่าจะติดมาจาก item ใด item หนึ่งอะหนู
ป้องกันจุด A และ B ไว้
แหม
ไปเราจะปานี่ไป
ดูดีๆนะ
ขาจากคนหน่อยละ
<laughs> วิ่งมาเสียงอย่างดังเลย
ทำไมจู่ๆใครไปกินหัวปีได้อย่างนั้นล่ะ
ไป ครบคลิป อย่างชอบ
วิ่งมาเสียงดังว่า
ระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เฮ้ย ไวมากเลยนะ
เหลือหัวปีไว้สี่หัวไว้ฆ่าตัวตาย ปึ๊บ นี่ป่ะปะ ไม่อยู่โอเค
อ้าวไม่ใช่ทางนั้นเหรอ ทางนั้นก็นี่แหละครับ เมื่อกี้เขาวิ่งอยู่แถวๆบีนี่นะครับ
ร้อนโคตรไว
เราก็ดักเล่นอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เข้าเรื่องละไม่เข้าเรื่องละ ฮัลโหลเป็นไง
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วย
ไม่เข้าเรื่อง
เอา
เสริม
ระเบิดตก
เย้เราชนะแล้ว
ลืมปิดเสียงใน Discord
อย่าขยับ
ลงไหนไม่ลงลงตรงหน้า
ดีมากเลยถ้าเกิดว่าทีมันตู่ตีเออเนี่ย ชีวิตขาดสีสันขาดคุณหมอ
ลงตรงไหนไม่ลงลงข้างหน้าผม
ระวังบอมแตก
โอ้โหเขาก็สุ่มหัวปีกันนะน่ะ
ยิงเข้าหาตำรวจสิครับให้เขาฆ่าตัวตายง่ายง่ายกว่าเยอะ
อุ้ยใครโดน เราโดดใส่เขาฆ่าตัวตายก็ได้นะแผนนี้ดี
เฮ้ย
แล้วผมก็ตายก่อนเป็นคนแรก
อุ้ย
อ้าว
ทำไมเป็นอย่างนั้นได้วะน่ะ
RPG 2ลูกระเบิด1
ท่อสไนมีนะซึ่งมันไม่ได้ถือสไนหรอก
น้องออมเกาะติดมาจากไหน
ใช่ มันไม่ได้ถือสไนหรอก
เดี๋ยวจะเช็คน้องออกก่อนเดี๋ยวหนูติดอะไรนะแป๊บนึงนะหนูอย่าเพิ่งออกนะลูก
ไอเทมบางอันที่มันเขียนคำว่าลด damage อะหรือว่าลดความเสียหายอะไรสักอย่างมันจะบวกเกราะ
นี่ไงเนี่ยรถส่วนหัวหนูมันติดรถส่วนหัวของหนูมาลูกเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละมันจะลดเกราะ มันจะมีเกราะ
ใช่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 หนูต้องไปเอานั้นออก รถส่วนหัวมันติดมามันเลยเพิ่มเกาะมาให้
ใช่มันเป็นอย่างนี้มาตั้งมันมานานเลยจริงๆ
ใช่ใช่ต้องไปถอดไอ้ตรงนั้น
เกาะก็ดันไปส่วนหัว ไม่ลด damage ส่วนหัวครับเพิ่มเกาะครับ
ที่เราปล่อยเสียงนี่ไม่รู้มีใครเห็นไหม
วาง
วางบี
เดียวเยสวางบีเขาวางบนไอ้นี่ ในข้างล่าง
เร็ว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 
เดี๋ยว ไปแล้วไป มาเข้ามาคุณหมอชีวิตต้องการหมอเนี่ย
สองครับ คน
ได้
ข้างล่างยิงระเบิดครับ
เอ้านวดอยู่ข้างบน
เอ้า
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
มาแล้วไม่เป็นไรเก่งมาก
สกัดดาวของศัตรู
เราก็นึกว่าวางข้างบน เห็นข้างบนนั่งจุ่มอยู่
เราก็จิ้มจุ่มไปเลยสิครับหมูกระทะชาบูว่ากันไป
โดนอะไร
ต้องเหลือหัวปีไว้พีชีพตัวเองใช่ไหมเนี่ย
น่าจะแบบนั้น
เสียงไอ้ใครวะ
โอ้ยไม่ตาย
ใจ
ระเบิดตกกลาง
อ้าว
ซีโฟโตต้องการกำลังแสม กำลังโสม แย่
อุ้ยยิงไม่ตาย
เอ้ย
เหลือ60
พิทักษ์ตูดใครได้วะน่ะ
ห้องบอมครับห้องเฮ้ยห้องคอมห้องคอม
ลัง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ข้างหน้าผมเนี่ย
เก็บไปแล้วแก้วหลังบีบีอยู่ในวังเออยู่ในวังเออยู่ในวังเออยู่วังเอ
วางเอง
วาง
เขาท่อไปแล้วมั้ง
พี่กายาวพี่กายาว
ไม่ท่ออยู่ขวาอยู่โซนขวา
เอฝั่งขวา
อยู่โซนขวาอยู่โซนขวา
เจ็บ
เออสวยครับ
อ้า หนูจนได้
ได้ดีมาก
อารมณ์เหมือนดาวสูบหวย
ท่อสไนเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่สไน
ท่อสไนขอดาวทั้งท่อสไนที่ RPG เรา
เฮ้ย
โอเคใช่
<laughs>
ไม่ฆ่ามันตายโอ้โหเสียใจอ่ะ
ไอ้นี่เขาไม่ได้ ไอ้นี่เขาไม่ได้ เราโดนยิงสะดุดก่อนเอ้ยไม่มี no effect ดีกว่าลืมไปที่ตัวไกล
อีกเพียงแค่เอื้อมมือ
เราไม่รู้จะเล่นยังไงดีว่าเรา
ดูใคร ดูน้องอ๋อมดีกว่า
เดี๋ยว ขอป้องกันตัวเองจากฝูงยุงแป๊บโอเค
กดกั้นหายใจกด Ultimate ค้างนะครับแต่กด
จะบอกยิงเช็คมาน่ากลัวมาก
หายใจอัตโนมัติก็จะเป็น Ultimate E
โอ้โห
เห็นปะวะน่ากลัวมากเลย
ใช่
ท่อสไนยังอยู่
น่ากลัวมากเลยอุ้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 ย
ท่อสไนยังหอม ท่อสไนยังอยู่เลย
โอ้ยเพ่นเลย
เห็นปลาลาบ
ไป วิ่งไปทางอื่นเลยวิ่งไปเอเลยวิ่งไปเอเลย
โอ้ยบีสองตัวเลยนะครับ
เอา
ท่อสไนเหมือนเดิมมันจะขอผมวิ่งไปเช็คสักครู่
เราบอกวิ่งไปเอ
สู้ๆนะ
แคมเปอร์ที่เดิมครับยังอยู่
ชุดมันจัวมากเลยอ่ะ ชุดมันจัวมากเลยอ่ะอุ้ยโดนอะเฮือ
ไม่รอด
เรียบร้อยบินครับจัด
<laughs> มันไม่เนียนเหรอวะเนี่ยโอ้โห
มันไม่
เออแล้วแทงหัวได้อย่างเอา
สวยครับแทงหัวแหลก
ไม่กันก็ตาย <laughs>
ต้องการนะมีแทนนะ
อ๋อ
เออ
ไม่รอดครับพี่
น่าจะนิดนึงให้เขาตายไปด้วย
เกือบแบบดูดี
คนแคมป์มันต้องไม่ใช่ RPG
โดนไปนะ
ก็มีตัวหนึ่งเขาวิ่งหนีไปแล้ว
ข้อเอท่อเอ
ว้าว
โอเครอได้
เขาเรียกว่าอะไรเปิดไหลเยอะเย้ายนหีไม่มีสักคน
น่าเกิดแล้ว
โอ้นะ เฮ้ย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 เอ๊ะอันเดียว แถวแถวเอนั่นแหละ
น่าจะได้ exit ซะหน่อย อยู่ใน A
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
รีบกูระเบิดเร็วเข้าอย่างนั้นแล้วอยู่เอเนี่ยอยู่เอไม่ช่วย
สโมก มีคนเจ็บ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
โอ้ยโอ้โหยิงไม่ตาย
โอ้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 ใจเย็น
กู้คนหลัง วิ่งเข้าหน้าประตู A เอ้ยสวย
พี่ไว้ใจ
โอ้ยพอดี
ฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ และเราไม่ได้
โอ้ยพอดี
ใส่กู้ไวมาเพราะว่าเราถอดของยังไงล่ะ
ยิงไปแบบร้องอ้าวโหแบบนัดสุดท้ายพอดีเป้เลย
น่าจะปล่อยเสียงหลอก
มากระโดด เม็ดสุดท้ายนี้
500 นัด
ฉันจะวางเอนะพี่น้องครับ
อ๋อเรียบร้อยแต่
ชิดไก่แล้วชิดไก่แล้ว
หน้าเอมีนะจ๊ะ
ชิบหายเลย
ไม่ดีนะ ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจู
จู่ๆก็โดนยิง
ไป ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป
ไม่นะ ฉันเปลี่ยนพิกัดมาเป็นวางใต้บีนะคะพี่น้องครับ โปรดสนับสนุนเสียงข้าด้วยโหวตโหวตคลิกซ้ายสิ
ระเบิดอะไรวะ
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
เรียบร้อยไป ใต้บีนะใต้บี
ไปแล้วกำลังไปบีแล้วกำลังไปบีแล้ว
เดี๋ยวสอบเบ
ไม่รู้จะอ้อมไม่ทันหรือเปล่า
โอ้โห มีเพียบ
สวยครับ สวยครับ
โอ้ยไม่อยู่แล้วจ้า
เขาอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่อยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ได้อะ ทีวีเขาอยู่ข้างล่าง เขามัน
ให้บีบีเก็บเลย
ทำได้ดีมาก
สุดยอดตะกี้นี้โคตร timing
ป้องกันจุด A และ B ไว้
ตัวฮาเลยเมื่อกี้
อย่างโจ๊กเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยแหละ มันสนุกก็ตรงนี้แหละ
This is where the fun begins.
โอ้โหพอเราจะฟังเสียงเพื่อนเราก็พูดพอดี
เดี๋ยวเช็ค
โอ้ย
เสียงข้างในท่อมีครับเมื่อกี้
อ้าว
โอ้ หัวปีเก็บไปแล้วหนึ่ง ก็ต้องเหลือไว้กู้โรค แล้วก็กู้ชาติตัวเอง
โอเค เขาน่าจะต้องเข้า A
หลังเข้าเหลือ5พอดีเป๊ะเลย ห้า ห้า edition ไม่มีก่อนนะเนี่ย
อ่าฮะ นั่นแหละสาเหตุที่ต้องการคุณหมอ ไม่ มันไม่มีคำว่าตัวแถมตัวสำรองบีบีกักไว้ให้หมอเสมอ
B ครับอยู่ B ครับ
ไม่เชื่อถามทุกคนดู
อยู่ B ครับ มันน่าจะค่อยๆคลานมานะ เดา ว่าจะอยู่แถวนี้แหละ
เหลือน้องแทนน้องแทนต้องมอบแล้ว
คือ B เนี่ย เนี่ยโดดไปแล้วโอ้โหเจ็บเจ็บแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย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  อยู่ล่างเหรอนึกว่าอยู่ใกล้ๆ
ไหนเพิ่งโดดลงไปข้างล่างหลังจากฟันเสร็จ
ปักประตูมั้ง
เป็นเวลาแคป
โอเค
ไปดูบีแล้วกัน
นี่
ก็คว้างระเบิดหมู่ไปแล้ว
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
วางเอเหรอ
วางไวมาก
โคตรไวเลย
บี
เอหรือ บี
ใต้บีใต้บีครับ
ระเบิด
อุ้ยไม่รู้
ตายเพื่อนฟัง ไปรีบตาย
หนู
เปลี่ยนลูกไม่ทัน
เกิดเรา
โอ้ยไม่เห็น
<laughs>
ไม่เห็นแล้วแต่ไม่ทัน
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
เหมือนยิงขาน้องออม มันจี้เส้นมากเลยอ่ะ
ฮากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Friendly Fire เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่นี่เรารักกันยิงกันเอง
เฮ้ย
อ้าวสวย
ไปทั้งคู่
ตกใจ มันทำสเกย์แกอ่ะ
จำสแกร์ทั้งคนทั้งผี ไม่เอา ไม่เอาตรงนี้เดี๋ยวตาย
เฮ้ยวางเอแล้วกัน
พอกันนะคุณหมอ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
อ่ะ ลูกที่3คนเลยเหรอ
ใช่วางเอนะ กำลังมา
สอง
กำลังนัว
เฮ้ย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 ไม่ดี
กู้แล้วบอกนะเพราะไม่ได้ยินเสียงกู้
มีคนกำลังกู้ระเบิดรีบจัดการเดี๋ยวนี้
นั่นแหละครับ
สวยครับผมโอ้โห เดี๋ยวกระโดดเกี่ยวขาได้
ได้ดีมาก
ไปมั่วกันหมดเลยตอนนี้
ป้องกันจุด A และ B ไว้
ใช่
แล้วเมื่อกี้ใครตายเขา และใครตายแล้วใครตายเขาผมเมื่อกี้ ครับหนึ่งใครก็ได้บอกผมทีว่ามีแขกรับเชิญ
โดน
สวย
พี่ไปกับข้า
อ้าว
<laughs>
นะ เออลงนรกไปกับพี่นะ แหว
บึมบัมซัมเบ้
ได้แล
อ้าว้
ว
อ่านฮะเสียงอะไร
เราจะเล่นมุมนี้แล้ว ก็มันจบไปเลยอะไรเงี้ย น่าจะมาจากเกิดเรา โหแล้วเพื่อนเราก็ยิงเป็นป้อมเลยไง อาร์ตี้ นี่คือย้อนวัยสุดๆแล้วนะ
ไม่ต้องฟังออกเสียงอ่ะ
โยนแล้วมันหายร้อนเหรอหรือยังไง
เอาไง เอาง่ายๆนะถ้าตายก็ยิงตรงผมอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นยังไงดิ ทุกคนพร้อมพีชีแบบ ให้มันจบ ท่อเอปะ ในเออะในเอเลยได้เกิดไปแล้ว เนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวนี้แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าจะออกมาทางไหน แต่เมื่อกี้เสียงอยู่เกิด
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้สามัคคีจะนำเราสู่ชัยชนะ
โอเค โอ เคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ไว้เจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ